การก่อการร้ายครั้งรุนแรงที่สุดในรอบกว่า 20 ปีที่เกิดขึ้นบนดินแดนของรัสเซียดูเหมือนจะยิ่งสร้างรอยร้าวระหว่างรัสเซียกับยูเครนมากขึ้นไปอีกนะครับขณะที่ผู้นำรัสเซียได้เข้าร่วมพิธีไว้อาลัยกับผู้เสียชีวิตกว่า 130 คนท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความโศกเศร้าวลาดิเมียร์ ปูตินประธานาธิบดีรัสเซียได้จุดเทียนไว้อาลัยผู้เสียชีวิตจากเหตุโจมตีงานคอนเสิร์ตภายใน Crocus City Hall ชานกรุงมอสโกเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับหลังจากมือปืนกลุ่มหนึ่งบุกเข้าไปภายในอาคารและกราดยิงไม่เลือกหน้าทำให้มีผู้เสียชีวิต 137 คนเป็นอย่างน้อยและได้รับบาดเจ็บอีกไม่ต่ำกว่า 180 คน สถานที่สำคัญหลายแห่งทั่วรัสเซียยังลดธงครึ่งเสาไว้อาลัยผู้เสียชีวิตในขณะที่ประชาชนร่วมกันวางดอกไม้บริเวณด้านหน้าจุดเกิดเหตุ โดยหญิงชาวรัสเซียคนหนึ่งได้นำนกพิราบขาวมาร่วมพิธีไว้อาลัยในครั้งนี้ด้วยนะครับซึ่งจัดขึ้นท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความโศกเศร้าที่แผ่ปกคลุมไปทั่วประเทศ
Потому что произошла очень сильная трагедия большая, и нельзя равнодушным оставаться в такие моменты. Просто почтить память и понять, что мы все вместе. Даже перед лицом этой трагедии, говорю, слезы текут, но мы все вместе.
Ну, последние 2 дня понимаю, что внутри что-то не на месте, хочется прийти, отдать дань, возложить цветы. По-другому, как, наверное, любой нормальный человек в этот момент не сможет сидеть дома и спокойно реагировать на это.
ขณะที่ประชาชนในแคว้นโดเนสก็ร่วมกันจุดเทียนรำลึกถึงผู้เสียชีวิตหลังจากดินแดนแห่งนี้ตกอยู่ภายใต้การยึดครองของรัสเซียเมื่อเดือนกันยายนปี 2022 นะครับ ขณะที่อาคารเบิร์จคาลิฟาในกรุงอาบูดาบีของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ได้เปิดไฟเป็นธงชาติรัสเซียเพื่อแสดงความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันระหว่างสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์กับรัสเซียด้วย วันนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้เข้าไปตรวจสอบภายในอาคาร Crocus City Hall ท่ามกลางเศษซากความเสียหายของอาคารบางส่วนจากเหตุไฟไหม้นะครับสถานที่จัดแสดงคอนเสิร์ตแห่งนี้ตั้งอยู่ทางฝั่งตะวันตกของกรุงมอสโกสามารถรองรับผู้ชมการแสดงต่างๆได้ไม่ต่ำกว่า 6,200 ที่นั่ง
Стреляют из автомата. Стреляют по толпе.
ย้อนกลับไปเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นมือปืน 4 คนบุกเข้าไปภายในอาคารและกราดยิงประชาชนที่มาชมการแสดงคอนเสิร์ตของวงปิกนิกแบบไม่เลือกหน้าครับ
Хлопок, пауза, хлопок, пауза. И это очень похоже было на петарду, ну, на какой-то вот фейерверк, как бы, ну, где-то там в отдалении. А потом начались автоматные очереди, и звук этот как бы приближался все ближе, ближе, ближе к залу. Спустя несколько минут мы с соседями слева проползли к проходу, к выходу из бельэтажа, выбежали из зала. И сотрудники Крокуса, вот за что им просто огромное спасибо всем ребятам, которые там в этот день, в этот вечер были. Они просто показывали, координировали. И вот просто каждому огромное спасибо. Они сделали просто огромную работу. Спасли не одну, просто сотню тысяч человек.
ขณะที่ผู้ต้องสงสัยก่อเหตุกราดยิงทั้ง 4 คนถูกตั้งข้อหาก่อการร้ายนะครับหลังจากเจ้าหน้าที่สอบสวนนำตัวขึ้นศาลในกรุงมอสโกเมื่อวานนี้ โดยผู้ต้องสงสัยทั้ง 4 คนได้แก่ดาเลชอน มิโซเยฟ ไซดราคราเมีย ราชาบาลิโซดา ชามซีดิน ฟาริดูนี และมูฮัมหมัดโซบีเฟซอฟครับ ใบหน้าและสภาพร่างกายของทั้ง 4 คนมีรอยฟกช้ำอย่างเห็นได้ชัดนะ ครับ
Предусмотрено пунктом Б части 3 статьи 205
และ1 ใน 4 ผู้ต้องสงสัยถูกนำตัวขึ้นรถ เข็นเข้ามาในห้องพิจารณาคดี
Уголовного кодекса Российской Федерации. Руководствуясь статьей 108 Уголовно-процессуального кодекса Российской Федерации.
ทัสสื่อทางการรัสเซียระบุว่าผู้ต้องสงสัยทั้งหมดเป็นชาวทาจิกิสถานและ
Руководствуясь статьей 108 Уголовно-процессуального кодекса Российской Федерации постановил
จะถูกคุมตัว ตลอดกระบวนการสอบสวนจนถึงวันที่
избрать обвиняемого Рачабализаде Саида Крами Мурада.
22 พฤษภาคมนี้ โดยทางการสามารถขยายเวลาคุมขังขึ้นอยู่กับกำหนดวันพิจารณาคดีขณะที่โทษขั้นสูงสุดของกฎหมายก่อการร้ายก็คือจำคุกตลอดชีวิต การก่อเหตุโจมตีครั้งเลวร้ายที่สุดในรอบกว่า 20 ปีของรัสเซียทำให้ฝรั่งเศสตัดสินใจยกระดับการเตือนภัยการก่อการร้ายเป็นระดับสูงสุดครับหลังจากกลุ่มรัฐอิสลามหรือ IS อ้างว่าอยู่เบื้องหลังการโจมตีสถานที่จัดแสดงคอนเสิร์ตเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา และการขยับตัวยกระดับการเฝ้าระวังภัยก่อการร้ายของฝรั่งเศสในครั้งนี้เกิดขึ้นก่อนที่กรุงปารีสจะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเพียงไม่กี่เดือนเท่านั้นครับ